ครับผมวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะกับภารกิจนะครับหนึ่งก็ไปเลี้ยงปู่ตาสอง ไปวิ่งแก้บนฉันเอ่ออนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลแล้วก็สาม อ่าเอายางมอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยนแล้วก็ ใส่ยางให้เสร็จเรียบร้อยกับภารกิจนี้ไปดูกันครับ เอ่อพูดบนวานไว้จะเอาของใหญ่ก็เอาปลาตัวที่ใหญ่ที่สุดในกระชัง อันนี้นะครับ
บักแตงโมเอาใหญ่ที่สุดหน่วยใหญ่ที่สุด
ต่อไปก็เป็นแตงโมนะครับ อันนี้ก็บอกว่าเอาลูกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
เอา เอาเลือกมาให้ลูกนึงครับ
ในร้าน อ่า อันนี้ก็ของใหญ่อีกอันนึง แตงโมลูกใหญ่ๆ
เท่าไหร่สี่สิบบาทบ่ครับ โอเคครับ
ครับ ต่อไปก็เป็น
อ่าครับ อันนี้คือของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ล่ะครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นวัวนะครับ
ที่ว่า
เดี๋ยวจะเอาไปลาบ
เอ่อเว้ากับปู่ตาไว้สิเอาของใหญ่ไปให้เพิ่น
นะครับ ลาบ ให้ท่านนะครับ อ๋อ ได้ของใหญ่ครบทั้งสามอย่างแล้วนะครับ อ๋อ อีกอันหนึ่งส้มโอครับผม ครับ
ครับนี่ก็ เอาของมาเซ่นไหว้ปู่ตาครับผมหลังจากที่ เอ่อเว้าไว้แล้วก็มื้อสิ้นปีก็บนบานศาลกล่าว ปู่ตาเพิ่น เราไว้ครับผม เดี๋ยวก็มาเตรียมของ ที่ไหว้ มีอย่างเนี้ยเดี๋ยวเอ้ยปลา ครับ จริงๆก็สิมาเฮ็ดหลายเที่ยแล้วแต่ว่า <coughs> อ่าเนื่องจากงานทำแต่งานก็ไม่มีเวลาเดี๋ยวนี้ก็ได้หยุดสองวัน <coughs> จากคลิปที่แล้วอันนี้ก็แตงโมเอ้าลืมเอามีดมาอีกละ ลาบเลือดลาบเลือดลาบดิบก็เป็นของไงแล้วก็เอาปลานี่ก็ คัดตัวใหญ่ที่สุดในร้านบอก <laughs> ย่างเข้าไปบอกว่าเอาตัวใหญ่ที่สุดครับในร้านมีบ่เพิ่นเอาตัวนี้ให้ประมาณสองโลสองโลครับ อ่าส้มโอ แตงโมก็ของใหญ่ครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยมาลาท่าน อ่าอีกประมาณจักยี่สิบนาที ครับต่อไปก็เปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์ครับนี่ก็ผมก็ได้ยางมาแล้ว เป็น ก็ถือว่าอ่าเป็นสองเจ็ดห้าครับนี่ นี่ซื้อจากร้านของเก่ามาใส่ก็ โอเคอยู่ว่าได้ไอไออาซีพร้อมครับ นี่ก็ อันนี้อันเก่ามันอันเก่ามันนั่นเนี่ย อันเก่ามันสองห้าศูนย์นะมันก็ไปหมดแล้วนะ อันนี้ก็ไปซื้อยางมือสองเขามาใส่ครับเน้นใหญ่แข็งไม่เป็นไร นะครับเน้นใหญ่เน้นใหญ่ เอาใหญ่ไว้ก่อน ถ้าว่า ไอ อาร์ ซี ตัวนี้ถ้าว่าซื้อเท่าไหร่ครับสร้าง
อู้ประมาณหกร้อยพอดี
หกเจ็ดร้อยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ซื้อเพิ่นมาห้าสิบบาทโอเคอยู่เพราะว่าได้อยู่ได้อยู่ครับ อันนี้ก็คือเน้นบรรทุกเพราะว่าเราใส่ใส่มอเตอร์ไซค์แหละแต่ว่าเราเอ่อมีของมีของมีผักอะไรข้างหลังแล้วน้ำหนักมันเยอะต้องใส่แบบใหญ่ๆจังซี่แหละได้เลย เดี๋ยวก็จะเอาเสร็จแล้วก็จะเอาไปล่างครับ มื้อนี้ภารกิจของผมกะนี่แหละครับกับยางตัวนี้เออมีอีกตัวนึงกะนี่ อันนี้ก็ยางมือสองคือกัน อ่า อันนี้อันเก่ามันครับ อันนี้อันเก่าไหนมาเออ อันเก่าก็จะหมดจะหมดแล้วล่ะ อันเก่าจะหมดแล้วล่ะ อืม ก็จะเอาอันนี้ไปใส่แทนเขาว่าหลายหลายอย่างก็ก้างปลาไปเนี่ยฮะ
ไกลพูดเลยแม่นแล้วครับ
เออฮะโมเมนต์ลายก้างปลาเขาเอิ้นลายอย่างก็ลืมไป ก็เดี๋ยวดูก่อนสภาพยาง อ่าภารกิจเมื่อนี้ก็ยังบ่แล้วยังบ่แล้วครับ อันนี้ก็ใส่ใส่อยู่ใส่ยาง อันนี้ลื้อออกมากองเก่ายางยางไหนอ่ะเอาออกมาเช็คแล้วยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ก็ถือว่าโชคดี โชคดีที่ว่ายางไหนมันไม่เสียครับ โชคดีอันเนี้ยแล้วก็ยางยางในอันเก่ามันก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ช่างอ่าปะเป็นสำรองเป็นสำรองครับนี่ปะเป็นสำรองก็ไว้เวลาฉุกเฉินนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นภารกิจอันสุดท้ายก็ใส่เอายางใส่เสร็จแล้วนะสองคันเลยวันนี้ก็แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกมอไซค์อีกคันหนึ่งไปแล้วเออนี่ผ้าเบรกก็วันนี้ก็มาสรุปภารกิจวันนี้ที่ทำไปก็คืออืมอ่าเอาอาหารไปแก้บนปู่ตาหมู่บ้านนะครับเสร็จแล้วก็ไปเอ่อวิ่งอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแรที่บอกว่าเหลืออีกอยู่ห้ารอบนะครับแล้วก็ไปเอายางเอายางไปเปลี่ยนไปทำมานี่ก็ใส่ยางหมดแล้วเอามาสรุปนี่ยาง ไอ อาร์ ซี โชคโชคดีมากเลยผมได้ยาง ไอ อาร์ ซี มาแล้วอ่ามันเหลือดอกมันเหลือเยอะโอเคโชคดีแล้วแถมยังได้ยางในของของเขามาอีกนะไปซื้อมือสองมาห้าสิบบาทโอเคสรุปวันนี้ที่ภารกิจทำไปก็ไม่สำเร็จก็ก็คือตัวนี้แหละนะไม่ได้เอาตัวอย่างไปซื้ออืมไม่ได้เอาตัวอย่างไปซื้อก็คือเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนร้านอะไรเขาไม่รู้เขาจะให้เปลี่ยนไหมน่าจะให้เปลี่ยนนะอ่าเสร็จแล้วก็ที่บอกว่าจะทำท่อ
ท่อเอาไปเอาไปเอาไปผ่าอัดยายแก้ว ตอนนี้เอ่อช่างเขาบอกว่าเหลืออีก โอ้ผมจริงๆอะผมจะเอาพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้ ไม่ได้อะช่างบอกว่าต้องสองวัน ก็คือไม่สำเร็จตรงนี้แหละก็ไม่เป็นไรก็ทำไปกี่อย่างละ อืมแต่สี่ห้าอย่างโอเคภารกิจ วันที่สามเอ็ดวันนี้นะครับ อ่าขอบคุณที่ติดตามที่รับชมช่องชัชภูมิชัดอ่าวันๆไม่ค่อยว่างเดี๋ยวจะมีของวันที่หนึ่งกับภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะหยุดสองวันก็ไม่ไม่ได้ว่างแหละเออ ตามตามที่บอก <laughs> อ้าวอันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่รับชมนะครับไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวอย่าลืมอย่าลืมวันที่หนึ่งมีภารกิจอะไร อ่าไม่ค่อยได้ไป ทำบุญที่วัดแต่ว่าผมจะไปทำอะไรเกี่ยวกับวัดนะ ไปแล้วไปแล้วขอบคุณครับ